สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หัวข้อนี้คือข่าวสารจากพระพรหมเนาะ มาดูกันนะคะว่าพระพรหมนะคะ หรือพระพรหมเทวาก็ได้ จะบอกข่าวสารอะไรให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้รู้ได้ทราบบ้างนะคะ ไม่ว่าข่าวนั้นจะเป็นข่าวดีไม่ดีหรือเหตุการณ์อะไรก็ตาม ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยนะคะ มาดูกันขอพลังงานชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันเลยนะคะ มา พระพรหมเทวานะคะ หรือเทวพรหมก็ได้นะคะ จะบอกข่าวสารอะไรให้คุณได้รู้ในช่วงนี้นะคะ ใบแรก โอ้โห ได้รับข่าวจริงๆเลยนะคะ เป็นพระกฤษณะมานะคะ กฤษณะเป่าสังปัญจะ ปัญจะ อะไรเนี่ย ช่างเถอะ <laughs> แม่หมออ่านผิดขออภัยนะคะ ไพ่สำหรับนี้ตัวหนังสือมันอ่านยาก อืม มาดูต่อนะ โอ้ อสุรินทราหูนะ พระพรหมมานะคะ แล้วก็เทพพลราม อ่า ใบสุดท้ายนะคะ โอ้ พระแม่อลักษมี อืม นะมีราหูมาถึงสองใบ อ่ะ มาดูกันแม่หมอขอจัดไพ่แป๊บหนึ่ง มีเกณฑ์จะได้ข่าวจริงๆนะคะ บางคนถูกหวยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถูกหวยถูกรางวัลได้โชคแบบนี้นะ ชัยชนะความสำเร็จนี่จะได้ข่าวได้สิ่งดีๆนะ มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีแหละแม่หมอว่านะคะ แต่ข่าวดีก็มีเยอะนะ มันก็เกี่ยวข้องกับ ชื่อเสียง บางคนได้ข่าวงานมงคลก็ได้ เอ่อ การประกาศกล้องแบบนี้ก็ได้ หรือว่าตัวคุณเอง มีชื่อเสียงก็ได้แบบนี้นะ บาง บางครั้งมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ การประกาศออกไป การเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแบบนี้ อืม จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภฟลุกๆ อย่างที่บอกนะ มีอสุรินทราหูขึ้นมา บางคนได้ข่าว เออ ได้ ได้โชคดีจริงๆอ่ะ ได้ถูกหวยแบบนี้นะ เออ เพิ่งจะผ่านมาเนาะ นั่นแหละ หรืออาจจะเป็น <laughs> ครั้งหน้าก็ได้อะไรแบบนี้ แต่ไม่ได้พูดเพื่อที่จะให้ไป ไปหลงงมงายไปซื้อนะ แต่ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครจะเสี่ยงก็คือนิดๆหน่อยๆก็พอนะ ไม่ต้องมากอะไร แบบนี้นะคะ อืม ก็มีข่าวแหละที่จะได้ในสิ่งที่ดีๆ บางคน เอ๊ะ เกี่ยวกับหุ้น เกี่ยวกับหวย เกี่ยวกับงานออนไลน์ เกี่ยวกับ อะไรอะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของเรื่องสิ่งไม่ดี มันก็เจอด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่ราหูเนี่ย มันก็บ่งบอกถึง คือดาวราหูนะมันเป็นดาวความลุ่มหลงมัวเมานะอืมบางทีมันก็เป็นเกี่ยวได้ข่าวเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีสิ่งผิดกฎหมายงานกลางคืน เรื่องการใช้เล่ห์เหลี่ยม อะไรอย่างเงี้ยเออของใครบางคนแบบนี้ก็ได้นะมันก็เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ได้แต่คุณโชคดีอย่างคุณมีพระพรหมขึ้นมา พระพรหมคือยานอย่างรู้แม่หมอจะบอกเลยนะไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดีหรืออะไรเนี่ยคุณจะรู้หมดเลยอืม นะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเหมือนกับว่าคุณเป็นอะไรที่มี sixth sense ที่แรงมากๆคุณดูนะใบที่ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านี่เกี่ยวกับเรื่องลึกลับเรื่อง sixth sense นะคะอ่าสติปัญญาอันล้ำเลิศเนี่ยถ้าเกิดว่าแปลของคนปฏิบัติธรรมคือเรื่องของการหยั่งรู้ภพชาติได้ด้วยนะ นะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะเป็นเกี่ยวกับลางสังหรณ์ ลางสังหรณ์ sixth sense จะแม่นยำมากๆนะแล้วไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นดวงของความโชคดีนะคะบางคนงานออนไลน์งานติดต่อต่างประเทศธุรกิจระหว่างประเทศการคบหากับชาวต่างชาติใช้ภาษาสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มักจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของความใจบุญใจดีมีคุณธรรมอันนี้ต่างกันเลยนะอันนี้ดำกับสว่าง <laughs> เห็นไหมอันนี้สว่างอันนี้มืดนะเออคุณอาจจะเจอระวังเรื่องการลุ่มหลงมัวเมาด้วยอย่างว่าแหละคนเรานะบางทีถ้าเป็นตัวคุณอะ มันก็ไม่ได้มีใครที่แบบจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ทุกอย่างมันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างแบบเนี้ยนะแต่สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาคู่กันแบบนี้คือบ่งบอกถึงในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาในจิตใจคือตัวคุณเองอ่ะมันเหมือนกับห้าสิบห้าสิบอ่ะนะคะความที่เป็นฝ่ายขาวคุณก็มีเยอะความที่เป็นฝ่ายมัวเมาลุ่มหลงถามว่ามีไหมคุณก็มีเหมือนกันอะไรแบบนี้ นะคะ ก็สิ่งที่ไพ่บอกก็คือในเรื่องของสติเนาะท่านนั่งบนดอกบัวนะคะไม่ว่าคุณจะคิดหรือคุณจะทำอะไรให้ใช้สติปัญญาให้มากบางครั้งอาจจะโดนเกี่ยวกับนี่ในเรื่องของคนหลอกลวงก็ได้นะต้องระวังด้วยนะคะเจอคนหลอกลวงเจออวิชชาน่ะนะคะคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษอืม ไพ่ใบที่สามสิบแปดเนี่ยก็เป็นราหูเหมือนกันนะคะอ่าก็บ่งบอกถึงสิ่งที่ไม่ดีต่างๆคนที่ไม่ดีต่างๆเรื่องไม่คาดคิดเรื่องไม่คาดฝันหรือบางครั้งนะมันเป็นการกระทำอะไรที่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบความโกรธเกรี้ยวโมโหโทโสบางครั้งมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองก็ได้บางครั้งมันเกิดขึ้นจากเจอคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายระวังในเรื่องของการโดนหลอกไปในสิ่งที่ผิดไปในทิศทางที่ผิด แบบนี้เป็นต้นบางครั้งคุณมักจะไปเกี่ยวกับเรื่องบางคนบางคนไปเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณผีเห็นผีเห็นจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนไปเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แต่ก็อย่าลุ่มหลงอะไรให้มันงมงายมากนะทุกอย่างต้องยืนอยู่บนสติปัญญานี่ไพ่อยู่อยู่กลางเลยนะ อยู่กลางเลยนะคะอ่าบ่งบอกถึงทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะให้ใช้สติใช้ปัญญาให้มากๆอืมอย่าไปลุ่มหลงอะไรในสิ่งที่ บางทีเนี่ยเรา จับต้องไม่ได้หรือมองไม่เห็นอะไรแบบนี้ นะคะ อืมมีเทพพลรามขึ้นมาด้วยก็บ่งบอกถึงการกินการอยู่ทุกอย่างก็อุดมสมบูรณ์ดีอยู่นะคะเออเรื่องอาหารการกินไม่ได้อดไม่ได้อยากอะไรมีความสุข หรือว่าบางคนที่ทำเลือกสวนไร่นาก็ถึงเวลาได้เก็บได้เกี่ยวอะไรแบบนี้นะอืม มาดูต่อนะคะ มีเกณฑ์มีชื่อเสียงนะแม่หมอบอกเลยนะชาวพฤษภนะคะแล้วเวลามีชื่อเสียงนี่ดังมากด้วยนะดังแบบดังมากๆเลยอะต้องบอกอย่างนี้แล้วมันติดกับราหูด้วยจะดังมากนะคะถ้ามีชื่อเสียงเนี่ย อืมแต่อย่ามีชื่อเสียงเสียนะมันมีสองอย่างนะเออชื่อเสียงดีกับชื่อเสียงเสียอันนี้เราเลือกเองได้นะคะ มาดูต่อนะข่าวสารจากพระพรหมเทวานะคะ นารายณ์บรรทมศิลป์อ่าประกาศกล้องมาอีกแล้วนนทินะคะ อุ้ยพยมพระยมพญายมนั่นเองนะคะอรชุนกับกฤษณะ จริงนะชาวพฤษภเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สื่อกับสิ่งลี้ลับได้หรือว่าเห็นผีเห็นเห็นพวกเนี้ย นะแม่หมอเปิดมารู้สึกก็จะหลายคลิปแล้วนะที่พฤษภส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นพวกเซนส์แรงแล้วก็บางบางคนเห็นน่ะเออเห็นสิ่งลี้ลับเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นน่ะเนี่ยมักจะเป็นแบบนั้นนะคะไพ่ใบนี้ก็เช่นกันพยมเนี่ยนะคะเอ่อเกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณ <coughs> เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ผีวิญญาณปีศาจร้ายความน่ากลัวเออแบบนี้ก็ได้ด้วยนะแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะรวมไปถึง ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ต้องระวังนี่ติดกับไพ่ใบนี้นะคะการเดินทางเช่นกันการเดินทางอุบัติเหตุต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงนี้นะไม่ว่าจะไปไหนมาไหนอืมแบบนี้เป็นต้น นะ บางคนนะเป็นเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะการขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้นะเออการขึ้นลงขึ้นศาลนะแล้วมันติดกับโคนนทิด้วยนะคะติดกับนนทิก็บ่งบอกถึงต้องใช้ความซื่อสัตย์เนาะความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีหรือว่าความบริสุทธิ์ใจนั่นแหละความเป็นฝ่ายถูกนั่นแหละนะคะเชื่อมั่นในตนเองตัดสินใจให้เด็ดขาดแบบเนี้ยไม่มีใครทำอะไรได้ นะคะอืมแล้วก็อย่างที่บอกเนาะมี มีในเรื่องของการที่ จะได้เดินทางนะคะอ่าเดินทางใกล้เดินทางไกลได้หมดเลย นะคะ ไพ่มีไพ่อรชุนกับกฤษณะด้วยนะคะไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่าจริงๆเป็นไพ่นักรบนะการออกรบออกลุยแม่หมอมองว่าคุณเองอาจจะต้องต่อสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้ได้หมดเลย แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์เมตตาช่วยเหลืออยู่นะ ไพ่ใบนี้เป็นเลขแห่งอำนาจบารมีนะคะเออเป็นเลขแห่งเขาเรียกอะไรนะ การออกคำสั่งอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่หรือผู้เกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจเนี่ยนะคะ คอยสนับสนุนคุณอยู่ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเหมือนกัน แต่ถามว่าเจอความยากลำบากไหมเจอ อาจจะเจอเนี่ยอุปสรรคอุปสรรคปัญหานะคะ แต่ด้วยบุญกุศลด้วยบารมีเนี่ยก็คือช่วยเหลือ คุณมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออยู่นะ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะคะ ดูอย่างไพ่ใบแรกเนี่ยใบที่เจ็ดสิบเก้านะคะอ่าบ่งบอกถึงอะไรใบที่เก้าสิบเจ็ดขอโทษ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองให้ความปลอดภัยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ รวมไปถึงโชคลาภช่วงนี้เหมือนกับชีวิตคุณค่อนข้างดีนะชาวพฤษภนะคะ ชีวิตเจริญก้าวหน้าชีวิตรุ่งเรืองแล้วก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานทุกอย่างเลย การค้าการขายมีกำไรแบบนี้มีคนนับถือด้วยบางคนได้เป็นหัวหน้านะคะ ได้เป็นเนี่ยผู้นำนักรบนะคะ แบบนี้เป็นต้นก็มีคนเชื่อฟัง จะพูดอะไรเนี่ยมีคนเชื่อฟังนะอ่ามีคนยำเกรงเนี่ยจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีคือเป็นเป็นเรื่องอุปสรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องอุปสรรคเยอะ บางครั้งอาจจะต้องใช้ความอดทน ใช้ความนิ่งหรือใช้เวลา แต่ถามว่ามันผ่านไปได้ไหมมันผ่านไปได้นะ เพราะดวงหนึ่งดวงก็ดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยเนี่ยมันเหมือนกับการได้รับการสนับสนุนอยู่ในตัวนะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ นี่พระแม่ธรณีขึ้นมาอีกแล้วนี่สองใบเลยนะคะ อ่าบางคนเป็นเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดิน มีเกณฑ์ไปดูบ้านดูที่ซื้อบ้านซื้อที่แบบนี้ก็ได้นะอ่า พระนารายณ์ทรงสุบรรณอะไรอีก พระศิวะโอ้โหพระพุทธนะคะแล้วก็พระแม่ลักษมีสุดยอดเลยนี่ความร่ำรวยนะรวยมากๆรวยเหลือรวยล้นเลยนะคะโปรยเงินโปรยทองลงมาเลยแปลว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีโชค มีโชคแบบมากๆเลยทีเดียวไม่ใช่โชคแบบ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะมีโชคใหญ่มีโชคเยอะอะนะคะอืมจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าโชคเนี่ยอาจจะมาจากการงานก็ได้นะอาจจะมาจากการเดินทางได้หมดเลยอย่าเพิ่งไปหวังอะไรแบบยิ่งใหญ่มากมายนักแบบนี้เป็นต้นนะคะอืมเพราะว่าคำว่าโชคลาภใหญ่บางครั้งเนี่ยมันมาจากหลายหลายรูปแบบบางคนได้เป็นแบบที่ดินก็ได้ปู่ย่าตายายให้พ่อแม่ให้อะไรแบบนี้มันได้หมดเลยนะคะอืม พระแม่ลักษมีเป็นเทวีแห่งโชคลาภเป็นเทวีแห่งเกี่ยวกับในเรื่องของสติปัญญาด้วยนะญาณหยั่งรู้ของคุณมักเด่นไปในเรื่องแบบเนี้ยอันนี้ก็ใช่นี่ก็ใช่อันนี้ยิ่งยิ่งแบบจิตวิญญาณแข็งกล้ามากเลย อันเนี้ยก็ เกี่ยวกับการรู้ล่วงหน้า นะคะ ช่วงนี้เซนส์คุณจะแรงแรงเป็นพิเศษเลย แล้วถ้าเซนส์บอกอะไรสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นความจริง คุณมีพลังเหนือธรรมชาติ นะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดน่าหลงไหลมากนะคะ จิตใจดีมีเมตตาสูง แบบนี้นะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดี มันเป็นเหมือนกับว่าบุญภาวาสนาส่ง หรือว่าบุญกุศลส่งผลให้กับคุณก็ได้ อำนาจจิตคุณแรงมากนะในช่วงนี้นะคะ เชื่อไหมว่าเป็นพวกนักสะกดจิตยังได้เลยอะถ้าเป็นหมอดูนี่จะดูแม่นแบบแม่นมากๆเลยนะคะ เรียนพวกศาสตร์เร้นลับ บางคนไปเรียนพวกศาสตร์เร้นลับได้ การดูดวงพิธีกรรมทางศาสนา นักโหราศาสตร์ นักดูดวงดาวอะไรได้หมดเลย นะคะ อืม เป็นไพ่แห่งผู้ยิ่งใหญ่ วาสนาบารมี มีคนยำเกรงนะคะ มีอำนาจมาก อำนาจกล้าแข็ง หรืออำนาจจิตที่แรงมากๆด้วย ใครที่ประพฤติปฏิบัตินี่สุดยอดเลยนะ อืม อำนาจเกี่ยวกับในเรื่องของ โดยเฉพาะในเรื่องของฌานเนาะ จะแรงมากๆเลย นะคะ ในเรื่องของฌาน ในเรื่องของญาณอย่างรู้แบบเนี้ย มันเหมือนกับว่าถ้าใครประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ก็คือมันจะมีการพัฒนาขึ้นเร็วมากสูงมาก อืม สภาวะธรรมหรืออินทรีย์มันจะแก่กล้ามาก มันจะเป็นอาการนั้นนะ แต่ถ้าอยู่ทางโลกมันก็เหมือนกับว่าอำนาจจิตคุณแข็งกล้าน่ะ ไม่มีใครกล้านะ มันจะเป็นประมาณนั้นเลยนะ หรือค่อนข้างที่จะดุดันด้วยก็ได้นะ อืม ดุดันสักหน่อยในช่วงนี้ อืม มีพระแม่ธรณีขึ้นมานะคะ บางเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับในเรื่องของความอดทน การที่ต้องแบบว่าใช้สติใช้ปัญญา แล้วก็ใช้ในเรื่องของการรอคอยสักนิดนึงนะ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ทันจิตทันใจเรา เราอาจจะต้องใช้เวลาบ้าง อืม แบบนี้ได้นะคะ อดทนนะ ต้องอดทน เน้นในเรื่องของการอดทน มีจิตใจที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีสติ แล้วก็มีปัญญานะคะ ชีวิตมันอาจจะผันผวนหน่อยนะ ในช่วงนี้นะ ชาวพฤษภ ถ้าใครก่อนหน้านี้ดวงมันตก ชีวิตมันตกอะ่ะ เวลามันขึ้นมันจะขึ้นปลื้ดเดียว มันจะขึ้นแบบรวดเร็ว อืม มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าชีวิตมันจะพลิกผัน เวลามันพลิกผันมันจะพลิกผันเร็ว มันจะเป็นอาการนั้น บทจะพลิกผันพลิกเลย บทจะต้องรอต้องรอ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นบอกไม่ถูกอะ่ะ มันจะเป็นอาการนั้นน่ะนะคะ การค้าการขายงานที่ใช้เกี่ยวกับคำพูดจะดีมากๆนะคะ งานค้างานขายงานเจรจางานติดต่อสื่อสารปฏิภาณไหวพริบทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลย อืม มาดูต่อนะคะ บางคนถ้าไม่ได้บ้านก็อาจจะเป็นยานพาหนะก็ได้นะ เออ ได้รถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อรถขายรถได้หมด อ่ะ มาดูต่อ โอ้ พญายมมาอีกแล้ว ท้าวเวสมาเลย แล้วก็พรานบุญจับนางมโนลา ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลย โอ้ย ท้าวทัตรสมาด้วยนะคะ เป็นสองเทพในแบบจตุโลกบาลอะนะคะ สองเท้าในสี่เท้าจตุโลกบาล มาท้าวเวสสุวรรณกับท้าวทัตรสเกี่ยวกันในเรื่องของขุมทรัพย์ทรัพย์สมบัติ โห ชาวพฤษภนะคะ ถ้าใครทำบุญวาสนาก่อนหน้านี้มาเยอะมากๆ เตรียมตัวบุญให้ผลเลย รอรับความร่ำรวยความเด่นดังความมีชื่อเสียงความปังแบบปังมากๆนะคะ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากองเลย บางคนถ้า อดีตชาตินะคะทำบุญวาสนามามากนะ บางทีเป็นเขาเรียกอะไรนะทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ อืมในอดีตก็ผุดขึ้นมาในปัจจุบันก็ให้ผลมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วมีพยายมขึ้นมาเป็นกฎแห่งกรรมนะคะ แต่ของคุณเนี่ยสิ่งที่แม่หมอเห็นมันเป็นกฎแห่งกรรมทางด้านดีตัดสินนะคะทำให้คุณพบกับความร่ำรวยความสำเร็จมีท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาเป็นเป็นมหาสมบัติเลยนะ อืม นะชื่อไพ่คือมหาสมบัตินะคะ ความร่ำรวยความปังแบบขั้นสุดอ่าจะเป็นแบบนั้นนะ รวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีบารมีเป็นที่น่าเกรงขามนี่ไพ่แบบมีบารมีเป็นที่น่าเกรงขามต่อศัตรูเนี่ยมาเยอะมากๆนะคะ เวลาสำเร็จของชาวพฤษภจะสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลย นะมันจะสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเพราะเป็นไพ่เทพชั้นสูงมาหลายใบมากๆแบบนี้เป็นต้นนะคะเป็นไพ่แห่งบุญญาธิการนี่ก็ใช่นะคะเออบุญญาธิการสูงส่งเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแบบ มีชื่อเสียงได้รับคำอวยพรพิเศษวิเศษอะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีประสบความสำเร็จมันจะประสบความสำเร็จแบบคาดไม่ถึง อืมไพ่นี้ยังบ่งบอกถึงญาณหยั่งรู้ญาณวิเศษอีกนะเออเนี่ยที่เหนือกว่าคนอื่นแบบเนี้ย ไพ่ไพ่ใบนี้นะถ้าใครเป็นหมอดูนะจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยเป็นไพ่แห่งความเป็นสิริมงคลในทุกๆเรื่อง อืม จะเป็นแบบนั้นนะคะมีความเป็นสิริมงคลในทุกๆเรื่อง เรื่องเงินเรื่องความสำเร็จเรื่องอะไรดีหมดนะแต่สิ่งที่แม่หมอมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คือเรื่องของความรัก ความรักระวังเจอความรักที่โดนบังคับโดนขู่เข็นอะไรแบบนี้เออในเรื่องของความรักอะไม่ค่อยแม่หมอมองว่าไม่ค่อยดีนะคะ อืมความรักที่บางครั้งแบบมันอาจจะแบบถูกหลอกลวงก็ได้ถูกบังคับหรือว่าแบบ เออเราไม่ได้มีความอิสระเป็นของตัวเองแบบนี้ถูกจำกัดเสรีภาพอืม แบบนี้เป็นต้นนะคะโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องของความรักนะแต่เรื่องของการเงินแม่หมอต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะใครอย่าทำสิ่งผิดกฎหมายเพราะมันมีมีไพ่พยายมขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นพยายมนี้ต้องมองสองด้านตัดสินด้านดีคือคุณจะรวยมากๆคือคุณจะแบบ ประสบความสำเร็จแบบปังอะนะคะแต่ปังมากปังน้อยก็ขึ้นอยู่ที่บุญกุศลวาสนาบารมีของตัวคุณเองอีกนะมันไม่ใช่จะปังเท่าๆกันทุกคนนะคะแต่อีกมุมนึงคือการตัดสินในแง่ลบ นะคะการตัดสินในแง่ลบเนี่ยบางครั้งอย่างที่แม่หมอบอกแหละความรักอาจจะผิดหวังผิดหวังในเรื่องของชีวิตคู่แบบนี้นะหรือบางคนนะถ้าเกิดทำความผิดเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเรื่องของทองนะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะประกอบอาชีพที่มันผิดกฎหมายอ่ะระวังในเรื่องของการคุมขัง นะการถูกจับกุมคดีความ นะการต้องโทษแบบนี้เป็นต้นอืมมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมา มาดูอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะ บางคนก็เจอความรักที่ดี ถามว่าเจอความรักที่ดีมีไหม มีเหมือนกันนะคะ แต่มันขึ้นอยู่ที่วาสนาของคุณเองด้วยนะคะ อืม มาดูต่อนะ บางคนเจอคู่แบบรวยไปเลย คู่ที่ดีมากๆ เหมือนเป็นเหมือนคู่บุญคู่บารมีนะ คู่บุญคู่บารมีก็มี อืม อ่ะ มาดูสำรับสุดท้ายนะคะ ไพ่จะบอกอะไร ข่าวสารจากพระพรหม อุ้ยท้าววิรุฬหกก็มา นี่ขนาดแม่หมอเปลี่ยนสำรับนะ นี่ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรส ท้าววิรุฬหก เหลือท้าววิรูปักษ์ <laughs> จะออกไหมในสำรับนี้มาดูกัน อ่า มีเกณฑ์การเดินทางจริงนะ บางคนเดินทางไกล ข้ามน้ำข้ามทะเล อ่ะ มาดูกันต่อแล้วกันนะคะ อุ้ยพญายมมาอีกแล้ว แม่หมอเปิดทั้งหมดสามสำรับ ขึ้นพญายมมาสามสำรับเลยนะคะ สำรับนี้ก็มี สำรับนี้ก็มี สำรับนี้ก็มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเตือนจะบอกชาวพฤษภทำชั่วไม่ได้เลยนะ อืม อ่ะ อันนี้ประกบหน้าประกบหลัง เดี๋ยวแม่หมออธิบายให้ฟัง มาดูต่อนะคะ ครอบครูพระวิษณุ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเจเวตพระชัยมงคล อ่ะ แต่ยังเปิดไม่ครบเดี๋ยว อ่ะ มาดูกันนะคะ ข้าราชการ ส่วนใหญ่นะ ใครที่ทำงานราชการ ติดสินบน งานลับใต้โต๊ะ สิ่งที่ผิดกฎหมาย ระวังโดนเคลียร์ทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะพวกทำงานราชการนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นทหาร ตำรวจ หรือเป็นอะไรนักการบัญชีที่เกี่ยวกับราชการทั้งหมดอะเนาะ ครูหรืออะไรอะที่เป็นราชการอีกอะหมอพยาบาลใช่ไหม อะไรที่เป็นราชการได้หมดนะ อย่าทำสิ่งผิดกฎหมายนะคะ หรือทำอะไรที่มันผิดยักยอก ติดสินบนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เออ โดนหมดนะคะ มีคดีความ การโดนเคลียร์ ขึ้นลงขึ้นศาล จัดการเกลี้ยง จัดการเรียบ แม่หมอบอกอย่างนี้เลยนะคะ ไม่รอดดักหน้าดักหลังเลย นี่จะเป็นแบบนั้นนะ สำหรับบางคนบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะ บางคนระวังถ้าจะบอกว่ายังไงดีอะมันมีในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ หรือมันจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเดินทาง การเดินทางอาจจะไม่สะดวก อืม การเดินทางโดยเฉพาะทางอากาศกับทางน้ำนะคะ เอ่อ เดินทางทางอากาศ ทางเครื่องบินน่ะ แล้วก็ทางเรือ เนี่ย มักจะ มีเหตุเอ่อมีเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องระมัดระวังนิดนึงอืม ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเดินทางนะถ้าช่วงนี้ไม่จำเป็นแต่ไพ่แห่งการเดินทางมันขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะ นะคะแต่ถ้าคนที่ประพฤติปฏิบัติดีอยู่ในศีลในธรรมไม่ต้องกลัวแม่หมอบอกเลยนะไม่ต้องกลัว นะคะเพราะว่า ท่านท่านยมเนี่ยนะท่านตัดสินอยู่สองสองฝั่งสองด้านนะคะไม่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าใครที่รู้ตัวแหละเฮ้ยเราทำผิดมาเยอะเราผิดศีลผิดธรรมมาเยอะผิดกฎหมายมาเยอะอันนี้ต้องระวังตัวนิดนึง นะเออก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ เกี่ยวกับในเรื่องของ เกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ แอร์กัปตันอืมอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะบางทีผิด เกี่ยวกับในเรื่องของการผิดประเวณีเนาะอืมการผิดประเวณีแบบนี้นะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะมีสิทธิ์ที่จะ เกิดความวุ่นวายเกิดความเดือดร้อนในชีวิตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอืม อ่ะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้ไปร่ำไปเรียนนะคะอืมครอบครูอะไรแบบนี้อันนี้ฝั่งดีบ้างนะอ่าครอบครู บางคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการมอบตัวเป็นศิษย์ แบบนี้ก็ได้งานพิธีไหว้ครูอ่ามีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องนะศิษย์มีครูศิษย์มีอาจารย์บางคนไปไปเรียนเกี่ยวกับพวกนาฏศิลป์ดุริยางค์ดนตรีหรือเกี่ยวข้องกับศาสตร์การดูดวงเขาก็ต้องมีไหว้ครูเหมือนกันนะคะอืม แบบนี้เป็นต้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือแม้แต่ตัวคุณเองถ้าร่ำเรียนอะไรอยู่คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ ที่ดีนะคะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคุณนะแบบนี้ก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งถ้าตัวคุณเองเป็นครูอะไรแบบนี้ นะคะเออก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามานะคะส่วนใหญ่การประสบความสำเร็จของคุณจะประสบความสำเร็จแบบสูงส่งเนาะนะคะคนที่ดีเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าอยู่เหนือมารนะคะไม่มีมารหรือไม่มีสิ่งที่ไม่ดีมาทำอันตรายอะไรได้เลยเนี่ยจะเป็นแบบนั้นชีวิตจะรุ่งเรืองอย่างมากอ่ะจะเอาชนะศัตรูหมู่มารชนะอสูรอวิชชาต่างๆนานาจะเป็นแบบนี้นะคะมีจเวตพระชัยมงคลเกี่ยวกับเรื่องบ้านใหม่อีกแล้วอ่ะอืมเกี่ยวกับเรื่องบ้านโรงงานบางคนเป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างโรงงานก็ได้นะ ก่อสร้างโรงงานสร้างบ้านซื้อที่ที่ดินที่อยู่อาศัยขายที่แบบนี้ก็ได้บางคนทำเกี่ยวกับพวกรับเหมาก่อสร้างงานรับสร้างบ้านรีโนเวทบ้านเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ด้วยถามว่าดีไหมดีเออดี นะคะอืมถ้าถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้หรือบางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้รับเหมาจัดสวนตกแต่งฮวงจุ้ย ดูฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยนะจัดตั้งศาลพระภูมิหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับบ้านทั้งหมดนะไม่ว่าคุณจะทำส่วนไหนก็ตามแต่นะตกแต่งบ้านนะได้หมดเลยนะคะดีนะถ้าทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ มาดูต่อนะคะ หรือถ้าเป็นทั่วไปไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอย่างที่บอกซื้อบ้านขายบ้านซื้อที่ขายที่เนี่ยมันเกี่ยวกับพวกนี้ได้นะหรือโรงงานก็ได้หมดเลยอ่ะมาดูต่อนะคะหรือบางคนเป็นเกี่ยวข้องกับพวกศาลพระภูมิเออจริงๆบางคนเกี่ยวข้องกับศาลพระภูมินะดูแลด้วยนะคะ <laughs> ดูแลศาลพระภูมินิดนึงนะอ่ะมาดูต่อนะคะ พระกฤษณะผีตาแหก สีแสลงแงงแม่ตะเคียนนะคะโอ้สวดถอนดีมากเลยอุ้ยบางคนรื้อถอนบ้านเหรอ <laughs> รื้อถอนบ้านรีโนเวทบ้านปรับปรุงบ้านจริงๆนี่บางคนเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆเลย นะคะอืมแต่ว่าไพ่สวดถอนปิดมาสุดท้ายนี่ดีมากๆนะมันบ่งบอกถึงการ หลุดพ้นเนาะพ้นเวรพ้นกรรมหรือการที่ต้องเคลียร์ของเก่าอะไรบางสิ่งบางอย่างบางคนอาจจะเป็นเรื่องการใช้หนี้ใช้สินก็ได้นะ เออการเคลียร์ของเก่าน่ะอืมบางคนเกี่ยวกับรื้อถอนการก่อสร้างที่ดินนะแก้ปัญหาเก่าๆหรือทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่หรือเคลียร์อะไรบางอย่างมันเป็นการเคลียร์บางคนเคลียร์งานเก่าแบบนี้ก็ได้บางคนเจ็บป่วยก็หายป่วยหายเจ็บหายไข้อ่าดี เนี่ยชีวิตก็จะดี นะอุดมสมบูรณ์ไปทั้งหมดเลยนะคะอืม ใครบนบานศาลกล่าวอะไรไปแก้ด้วยนะเออไปแก้บนด้วยนะคะไปไปบนอะไรไว้อะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไป ไปจัดการเออไปเคลียร์ซะเออมันเหมือนกับการไปเคลียร์ในทุกๆเรื่องเลยนะอืมมันมีเกณฑ์ที่จะต้องเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาแบบนี้ อ่ะโอเคก็มีความสุขดีนะคะสำหรับไพ่ใบแรกนะก็แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยขอให้มีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ